วันนี้เรามีประเด็นที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ มาคุยกันค่ะ คือมันมีโพสต์หนึ่งที่ไวรัลมากในแอปพลิเคชัน Dime คน list หัวข้อว่า หก หุ้น Super Unicorn ที่อาจจะเข้าตลาดในปี สองพันยี่สิบหก
โอ้โห แค่หัวข้อก็น่าสนใจแล้วครับ มีใครบ้างกับเนี่ย
บอกเลยว่าเป็น All Star ทีมของวงการ tech เลยค่ะ มีทั้ง SpaceX OpenAI Anthropic Databricks Canva แล้วก็ Discord
โอ้โห คือรวมบริษัทที่กำลังจะเปลี่ยนโลกมาไว้ในที่เดียวเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วที่มัน peak คือการเปรียบเทียบมูลค่าให้เห็นภาพ อย่าง SpaceX นี่เขาบอกว่าอาจจะใหญ่เท่า Berkshire Hathaway
โอ้โห
หรืออย่าง OpenAI ก็อาจจะสเกลเดียวกับ Mastercard เลยนะคะ
ครับ สเกลมันใหญ่มากจริง
นั่นสิคะ มันเลยทำให้เราต้องมาเจาะลึกกันวันนี้เลย คำถามแรกที่คาใจมาก ๆ เลยนะคะคำว่าอาจจะเนี่ยค่ะทำไมต้องใช้คำนี้ มันยังไม่แน่นอนขนาดนั้นเลยเหรอคะ หรือเป็นแค่การสร้างกระแส
คำว่าอาจจะนี่แหละครับ คือคือ keyword สำคัญของเรื่องนี้เลย มันมีความหมายซ้อนอยู่หลายชั้นมาก อย่างแรกเลยนะครับ ที่ต้องเข้าใจตรงกันก่อนก็คือ ทั้ง หก บริษัทเนี่ยเอ่อสถานะของเขายังเป็น private company อยู่
อ๋อ คือยังไม่ได้เป็นบริษัทมหาชน
ใช่ครับ ยังไม่มีใครยื่นเอกสาร filing กับกลตสหรัฐอย่างเป็นทางการเลยแม้แต่รายเดียวเลยครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ มันคือมันคือการคาดการณ์ของตลาดล้วนๆเลย
ก็คือยังไม่มีใครเริ่มกระบวนการจริงจังเลย แต่ดิฉันว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นนะคะ เพราะอย่าง Elon Musk เนี่ย ดูเขาจะเอ่อภูมิใจกับการที่ SpaceX ไม่ต้องอยู่ในตลาดหุ้นซะด้วยซ้ำ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคืออีกมิติที่สำคัญมากเลย คือความลังเลของผู้ก่อตั้งเอง
อ่าฮะ
ไม่ใช่แค่ Elon Musk นะครับแซมอ l ตแมนของ OpenAI ก็เคยให้สัมภาษณ์ในทำนองเดียวกันเลยว่า การที่ไม่ต้องมาแบบตอบคำถามนักลงทุนรายย่อยทุกไตรมาสเนี่ย มันทำให้พวกเขามีอิสระ
มีสมาธิไปทำเรื่องใหญ่ ๆ สินะคะ
ใช่เลยครับ เรื่องใหญ่อย่างไปดาวอังคาร หรือสร้าง เอ จี ไอ เนี่ย มันต้องการวิสัยทัศน์ระยะยาวมาก ๆ การเข้าตลาดมันมาพร้อมกับแรงกดดันเรื่อง ผลกำไรระยะสั้น และกฎระเบียบที่เอ่ออาจจะหยุมหยิมไปหน่อย
นึกภาพออกเลยค่ะ คงเหมือนพยายามขับจรวด แต่ต้องคอยแวะรายงานผลประกอบการทุก สาม เดือน คงน่าหงุดหงิดน่าดู แล้วแบบนี้ทำไมข่าวลือพวกเนี้ยถึงยังถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆล่ะคะ มีกลยุทธ์อะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
มีแน่นอนครับ นี่คืออีกหน้าที่หนึ่งของคำว่า อาจจะ คือมันเป็นการสร้างกระแสหรือ hype ไปในตัว เป็นการอืมอุ่นเครื่องให้นักลงทุนทั่วโลก ตื่นตัวจับตามองบริษัทเหล่านี้อยู่ตลอด
อ๋อ
พอถึงเวลาที่เหมาะสมจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบหก หรือปีไหนก็ตาม ตลาดก็จะพร้อมอ้าแขนรับทันที และในขณะเดียวกันนะครับคำว่าอาจจะเนี่ย ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันทางกฎหมาย หรือ Safe Harbor
อ๋อ หมายความว่าถ้าไม่เกิดขึ้นจริง ก็ไม่ถือว่าให้ข้อมูลเท็จ
ถูกต้องครับ ก็แค่บอกว่านี่เป็นเพียงการคาดการณ์นะ
ยังไม่ต้องผูกมัดอะไรเลย งั้นถ้าเราลองมาวิเคราะห์จากสัญญาณที่มีอยู่ตอนนี้จริง ๆ ใครกันคะที่มีแนวโน้มจะสลัดสถานะ private company ออกไปได้เร็วที่สุด ใครคือตัวเต็งที่น่าจะมาแน่
ถ้าให้ประเมินจากความพร้อมและสัญญาณต่างๆ นะครับ ผมคิดว่าเราแบ่งได้เป็น สาม กลุ่มความน่าจะเป็น กลุ่มแรกเลยคือกลุ่มที่โอกาสสูงมาก ที่เรียกว่าแทบจะยืนรออยู่หน้าประตูตลาดหลักทรัพย์แล้ว
ๆ กลุ่มนี้มีใครบ้างคะ ดิฉันเดาว่าต้องเป็นบริษัทที่มีโมเดลธุรกิจที่จับต้องได้มากๆ แน่เลย
เดาได้ถูกทางเลยครับ ตัวเต็งอันดับหนึ่งที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองตรงกันคือ DataBricks ครับ
Databricks
ใช่ครับ ซี อี โอ ของเขาพูดเรื่องแผนการ IPO มาหลายปีแล้ว แค่คือรอจังหวะตลาดที่เหมาะสมเท่านั้นเอง เพราะธุรกิจของเขาแข็งแกร่งมาก
อ๋อ Databricks นี่คือคนที่ขายพลั่วในยุคตื่นทอง เอ ไอ ใช่ไหมคะ คือไม่ว่าใครจะขุดทองเจอหรือเปล่า คนขายพลั่วยังไงก็รวย
ใช่ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลย อีกรายในกลุ่มนี้ที่น่าจับตามองไม่แพ้กันก็คือ Canva ครับ
Canva นี่เอง
ครับ ความพิเศษของ Canva คือเป็นสตาร์ทอัพยูนิคอร์นที่มีกำไรแล้ว ซึ่งหาได้ยากมาก
โอ้โห จริงด้วยค่ะ
และสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดที่ส่งออกมาคือ การที่บริษัทเพิ่งไปจ้าง ซี เอฟ โอ คนใหม่ ที่มีประวัติเอ่อโชกโชนในการนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์โดยเฉพาะเลย
โอ้โห นี่คือการเตรียมตัวแบบชัดเจนสุดๆ เลยนะคะ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ ๆ ครับ มันคือการเตรียมทัพสำหรับศึกใหญ่เลย
สองเจ้านี้ดูมีความพร้อมสุดๆ ทั้งโมเดลธุรกิจและทีมบริหารเลย แล้วกลุ่มที่อยู่กลางๆล่ะคะ ที่ยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่
กลุ่มอาจจะมาแต่มีเงื่อนไขนี่ก็น่าสนใจครับ เริ่มที่ Discord ก่อนเลย ผมว่าสถานะของเขายังลูกผีลูกคนอยู่นะครับ
ลูกผีลูกคน
คือเคยมีข่าวว่า Microsoft จะขอซื้อในราคาหมื่นล้านเหรียญ แต่สุดท้ายดีลก็ล้มไป เพราะ Discord อยากจะเข้าตลาดเองมากกว่า
อือฮึ
แต่คำถามสำคัญที่ตลาดยังสงสัยคือ แล้วจะทำกำไรอย่างยั่งยืนได้อย่างไร เพราะคือผู้ใช้ส่วนใหญ่ก็ใช้ฟรีกันอยู่
จริงค่ะ ดิฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นใช้ Discord คุยกับเพื่อนทุกวัน แต่ไม่เคยจ่ายเงินให้เขาสักบาทเลย มันเป็นความท้าทายที่ใหญ่มากจริง ๆ แล้วอีกบริษัทในกลุ่มนี้ล่ะคะ
อีกบริษัทคือ SpaceX ครับ
อ่า SpaceX
แต่เดี๋ยวครับ ไม่ใช่ทั้งบริษัท SpaceX ที่จะเข้าตลาดนะครับ
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ นึกว่าเป็นตัวชูโรงมาตลอด
Elon Musk เคยพูดค่อนข้างชัดเจนครับว่า ตราบใดที่ภารกิจไปดาวอังคารยังไม่สำเร็จ เขาจะไม่นำบริษัทแม่เข้าตลาดเด็ดขาด
อ๋อ อ
แต่สิ่งที่มีโอกาสสูงมากที่จะถูกแยก หรือ spin off ออกมา IPO ก็คือ ธุรกิจลูกรักที่กำลังเป็นเครื่องจักรทำเงิน อย่าง Starlink ครับ
Starlink นี่เอง
ใช่ครับ การระดมทุนของ Starlink จะเป็นเหมือนการเติมเสบียงก้อนใหญ่ ส่งกลับไปให้บริษัทแม่ ใช้ในภารกิจสำรวจอวกาศต่อไป
เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากเลย คือเอาธุรกิจที่คนทั่วไปเข้าใจง่าย และทำเงินได้จริงเข้าตลาดก่อน เพื่อไปสนับสนุนความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่า งั้นก็เหลือกลุ่มสุดท้ายแล้วสินะคะ กลุ่มที่โอกาสน้อยที่สุด ซึ่งก็คือ สอง ยักษ์ใหญ่ เอ ไอ อย่าง OpenAI กับ Anthropic ใช่ไหมคะทำไมล่ะคะ ทั้งที่กระแสแรงขนาดนี้
เหตุผลง่ายมากเลยครับ เงินยังไม่หมด
อ๋อ
ทั้งสองบริษัทเพิ่งได้เงินทุนระดับหมื่นล้านดอลลาร์จาก Big Tech อย่าง Microsoft Amazon และ Google มาหมาดๆทำให้มีเงินสดในมือมหาศาล พอที่จะพัฒนาโมเดลไปได้อีกหลายปี โดยไม่ต้องง้อตลาดหุ้นเลยครับ
อืม
อีกอย่างก็คือการเข้าตลาดหมายถึงการต้องเปิดเผยข้อมูลทางเทคโนโลยีและความปลอดภัย ซึ่งสำหรับวงการ เอ ไอ ที่การแข่งขันสูง และมีความละเอียดอ่อนมากขนาดนี้ การเก็บไพ่ไว้กับตัวน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในตอนนี้ครับ
สรุปแล้วถ้าจะให้จับตาดูแบบไม่กระพริบ ก็ต้องเป็น DataBricks กับ Canva ที่ดูจะพร้อมที่สุด ทีนี้อยากจะชวนคิดไปอีก step หนึ่งค่ะ สมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ทั้ง หก บริษัทนี้เกิดตัดสินใจเข้าตลาดพร้อมกันในปี สองพันยี่สิบหก จริง
โอ้โห
ๆ มันคงเป็นปรากฏการณ์ซูเปอร์ IPO ที่เงินจากทั่วโลกต้องไหลมารวมกันแน่ ๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง เราจะแยกผู้ชนะในแต่ละมิติได้อย่างไรคะ เริ่มจากนักลงทุนที่เกลียดความเสี่ยงที่สุด อยากได้หุ้นที่มั่นคงที่สุดในกลุ่มนี้ควรจะมองไปที่ใคร
คำตอบนั้นชัดเจนมากครับ ต้องเป็น Canva แน่นอนครับ
Canva
เพราะเป็นบริษัทเดียวใน list นี้ที่พิสูจน์แล้วว่าโมเดลธุรกิจสามารถทำกำไรได้จริง มีฐานผู้ใช้งานทั่วโลกที่เหนียวแน่นและหลากหลาย ไม่ได้พึ่งพิงเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเร็วเหมือนฝั่ง เอ ไอ การลงทุนใน Canva ก็เหมือนการซื้อธุรกิจที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งและจับต้องได้ครับ
โอเค Canva คือตัวเลือกสาย safe งั้นเอาขั้วตรงข้ามเลยค่ะ สำหรับนักลงทุนสายบ้าพลัง ที่พร้อมรับความเสี่ยงเต็มที่เพื่อแลกกับผลตอบแทนที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตได้ ใครคือหุ้น moonshot ของกลุ่มนี้คะ
ถ้ามองแบบนั้นก็หนีไม่พ้น OpenAI ครับ แบรนด์ OpenAI ตอนนี้แทบจะกลายเป็นคำสามัญแทนคำว่า เอ ไอ ไปแล้วในความรู้สึกของคนทั่วไป มันมีstory ที่ดึงดูดใจ มีศักยภาพในการเติบโตแบบไร้ขีดจำกัด แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงสูงสุดเช่นกัน เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าเทคโนโลยี เอ จี ไอ จะเกิดขึ้นจริงเมื่อไหร่ และใครจะเป็นผู้ชนะในสงคราม เอ ไอ ครั้งนี้อย่างแท้จริง
เป็นการเดิมพันกับอนาคตล้วนๆเลยสินะคะ แล้วถ้าเป็นนักลงทุนสายกลางๆล่ะคะ ที่อยากลงทุนในเทรนด์ เอ ไอ แต่ไม่อยากเสี่ยงทายว่าใครจะชนะระหว่าง OpenAI กับ Anthropic มีตัวเลือกที่ฉลาดกว่านั้นไหม
มีครับ และนั่นคือ DataBricks ที่เราคุยกันไปตอนต้น
อือฮึ
ในยุคตื่นทอง เอ ไอ ที่ทุกคนแห่กันไปขุดหาทอง Databricks คือคนขายพลั่วและอุปกรณ์ขุดเจาะที่ดีที่สุด ไม่ว่าค่ายไหนจะสร้างโมเดล เอ ไอ ที่เก่งที่สุด แต่ทุกค่ายก็จำเป็นต้องใช้โครงสร้างพื้นฐานด้านข้อมูลของ DataBricks อยู่ดี
อืม
เป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของยุค เอ ไอ ที่มีความเสี่ยงต่ำกว่า การไปทายผลผู้ชนะโดยตรงครับ
น่าสนใจมากค่ะ เป็นวิธีคิดที่เฉียบแหลมมาก ทีนี้เหลือตัวสุดท้าย SpaceX ถ้าเราจะนิยามผู้ชนะในมุมของ SpaceX มันคืออะไรคะ ไม่ใช่สาย safe ไม่ใช่สายเสี่ยง แต่เป็นสายไหน
สำหรับ SpaceX ผมจะใช้คำว่าผู้ผูกขาดครับ
ผู้ผูกขาด
ใช่ครับ ป้อมปราการทางธุรกิจหรือ Business Moat ของ SpaceX นั้นแข็งแกร่งที่สุดในบรรดา หก บริษัทนี้ อย่างไม่มีข้อกังขา เทคโนโลยีจรวดที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือ reusable rocket ของพวกเขาทิ้งห่างคู่แข่งไปหลายปีทำให้ต้นทุนการขนส่งอวกาศถูกกว่าใครในโลก
จริงค่ะ
และการมี Starlink เป็นของตัวเองก็เหมือนการมีเครื่องพิมพ์เงินสดส่วนตัว การลงทุนใน SpaceX จึงเปรียบเสมือนการได้เป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐานเดียว ที่เชื่อมต่อระหว่างโลกกับอวกาศ มันคือหุ้นที่ต้องมีหรือ must have อย่างแท้จริง
พอพูดแบบนี้แล้วนี่ฉันว่ามันก็สรุปได้เลยนะคะว่า ถ้ามองในมุมความได้เปรียบเชิงแข่งขันที่ยากจะลอกเลียนแบบ SpaceX คือผู้ชนะที่นอนมาแบบไร้คู่ต่อกรจริงๆ
ครับผม
ซึ่งมันก็นำเรามาสู่ประเด็นถัดไปที่น่าสนใจมาก เมื่อกี้เราพูดถึง Starlink ว่าเป็นธุรกิจดาวเด่นที่จะถูกแยกมา IPO แต่ในตลาดตอนนี้ก็มีผู้เล่นอีกรายที่น่าจับตาอย่าง astspacemobile ที่ทำธุรกิจอินเทอร์เน็ตจากฟ้าเหมือนกัน แต่ดิฉันได้ยินว่าแนวทางของสองบริษัทนี้ต่างกันคนละขั้วเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต่างกันตั้งแต่ปรัชญาการออกแบบเทคโนโลยีไปจนถึงโมเดลธุรกิจเลย นี่คือมวยคู่เอกของวงการอินเทอร์เน็ตดาวเทียมที่น่าติดตามมากครับ
ค่ะ
ถ้าจะให้เปรียบเทียบหมัดต่อหมัดเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ประเด็นแรกเลยคือเทคโนโลยีและประสบการณ์ใช้งาน Starlink ถูกสร้างมาเพื่อความเร็วสูงระดับ ร้อยถึงสองร้อย เอ็ม บี พี เอส ซึ่งคือเร็วพอสำหรับการสตรีมหนัง โฟร์ เค หรือเล่นเกมออนไลน์ได้สบายๆ
อือฮึ
แต่ก็มีข้อแลกเปลี่ยนที่สำคัญคือ ผู้ใช้ต้องติดตั้งจานรับสัญญาณที่บ้าน
ซึ่งเจ้าจานนี่แหละค่ะที่เป็นอุปสรรคสำคัญเลย ทั้งเรื่องราคา การติดตั้ง และการใช้งานขณะเคลื่อนที่
ถูกต้องครับ ในขณะที่ astspacemobile เลือกเดินในเส้นทางที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาได้ไม่ได้แข่งที่ความเร็ว แต่แข่งที่ความสะดวก
ความสะดวก
ใช่ครับ เทคโนโลยีของเขาถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนเสาสัญญาณมือถือที่ลอยอยู่บนฟ้า จุดเด่นที่สุดของเขาคือ มันสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน สี่จี ห้าจี ทั่วไปได้โดยตรงเลย โดยที่ผู้ใช้ไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมใดๆทั้งสิ้น
เดี๋ยวสิคะ หมายความว่าแค่เราใช้มือถือเครื่องเดิม ก็สามารถรับสัญญาณจากดาวเทียมของ asts ได้เลยเหรอคะ ไม่ต้องซื้อจาน ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรพิเศษ ถ้าทำได้จริงนี่มันคือ game changer เลยนะ
ใช่ครับ นั่นคือสิ่งที่พวกเขาพยายามจะทำให้สำเร็จ ซึ่งถ้าทำได้มันจะทลายกำแพงการเข้าถึงไปได้อย่างมหาศาล และนี่ก็นำไปสู่ความแตกต่างในประเด็นที่ สอง คือ โมเดลธุรกิจครับ
ค่ะ
Starlink ใช้โมเดลขายตรงให้ผู้บริโภค หรือ บี ทู ซี คือทำการตลาดเอง ขายจานเอง เก็บค่าบริการรายเดือนเอง ได้กำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ก็ต้องแบกรับต้นทุนการหาลูกค้าเองทั้งหมด
แล้ว asts ล่ะคะ ถ้าไม่ต้องขายอุปกรณ์ให้ผู้ใช้ แล้วเขาจะทำเงินยังไง
พวกเขาฉลาดมากครับ เขาไม่แข่งกับค่ายมือถือ แต่ไปจับมือกับค่ายมือถือยักษ์ใหญ่ทั่วโลก อย่าง เอ ที แอนด์ ที Rakuten Vodafone
อ๋อ
ใช้โมเดลแบบ บี ทู บี โดยทำหน้าที่เป็นเหมือนเครือข่ายโรมมิ่งในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณภาคพื้นดิน แล้วแบ่งรายได้กับค่ายมือถือคนละครึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ
โห
ข้อดีคือพวกเขาแทบไม่ต้องทำการตลาดหาลูกค้าเองเลย เพราะค่ายมือถือจะไปนำเสนอบริการนี้กับฐานลูกค้าหลายพันล้านคนของเขาเอง
เป็นโมเดลที่เบาตัวกว่ามากแต่ ฟังดูเหมือนจะสวยหรูเกินไป มันต้องมีจุดอ่อนสิคะ อะไรคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของ asts
ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุด และเป็นความได้เปรียบที่เด็ดขาดที่สุดของ Starlink ก็คือประเด็นที่ สาม ต้นทุนการส่งดาวเทียมครับ
อือหือ
ตรงนี้ต้องบอกว่า Starlink ชนะขาดลอยแบบเทียบกันไม่ติด เพราะ Starlink คือลูกของ SpaceX ที่มีจรวด Falcon ไนน์เป็นของตัวเอง
ใช่เลย
พวกเขาสามารถส่งดาวเทียมได้ในต้นทุนที่ถูกที่สุดในโลก และส่งได้บ่อยเท่าที่ต้องการ
แต่ asts ไม่มีจรวดเป็นของตัวเอง เดี๋ยวนะคะ นั่นหมายความว่า asts ต้องไปจ้างคนอื่นส่งดาวเทียมให้ แล้วจะไปจ้างใครล่ะคะ
ใช่ครับ และที่น่าสนใจคือหนึ่งในบริษัทที่เขาต้องไปจ้าง ก็คือ SpaceX ซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงของเขานั่นแหละครับ
โห
มันเป็นสถานการณ์ที่ เอ่อ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกมาก ๆ เพราะนั่นหมายถึงต้นทุนที่สูงกว่า และต้องรอคิวการส่งที่ยาวนานกว่าด้วย
โอ้โห นี่มันเหมือนกับว่าเป๊ปซี่ต้องไปขอให้โคคาโคล่าช่วยบรรจุขวดให้เลยนะคะ เป็นจุดอ่อนที่ใหญ่มากจริง ๆ แล้วถ้ามองในมุมนักลงทุน เราควรจะมองสองบริษัทนี้ต่างกันอย่างไรคะ
มันขึ้นอยู่กับว่านักลงทุนคนนั้นรับความเสี่ยงได้แค่ไหนเลยครับ ถ้า Starlink เข้าตลาดมาจริง ๆ นะครับ มันจะเป็นตัวแทนของผู้นำที่ผูกขาดที่มีความเสี่ยงต่ำกว่า เพราะคุมเกมได้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ มีโครงสร้างพื้นฐานเป็นของตัวเอง พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าทำได้จริง
อืม
แต่ถ้าเป็นนักลงทุนที่มองหาหุ้นประเภท High Risk High Reward ที่อาจจะโต สิบ เท่าร้อยเท่าได้ asts ที่มีซื้อขายในตลาดอยู่แล้วก็น่าสนใจมาก
ค่ะ
เพราะถ้าเทคโนโลยีเชื่อมต่อตรงเข้ามือถือของเขาใช้งานได้จริงและเสถียรก่อนใคร ตลาดของเขาจะใหญ่กว่าตลาดอินเทอร์เน็ตบ้านที่ต้องติดจานหลายเท่าตัวนัก มันคือการเดิมพันว่าความสะดวกจะเอาชนะความเร็วได้หรือไม่
เป็นการเปรียบเทียบที่ทำให้เห็นภาพการลงทุนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย วันนี้เราได้เจาะลึกกันตั้งแต่การถอดรหัสข่าวลือเรื่อง หก หุ้น Super Unicorn ไปจนถึงการจัดอันดับตัวเต็งในแต่ละด้าน และปิดท้ายด้วยการวิเคราะห์มวยคู่เอกแห่งวงการอินเทอร์เน็ตดาวเทียม เป็นการพูดคุยที่เข้มข้นและเปิดมุมมองใหม่ๆ ได้ดีมากเลยค่ะ
ครับ และก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าขบคิดไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เมื่อเรามองไปที่อนาคต สัก สิบ ปีข้างหน้า ระหว่างโครงสร้างพื้นฐานที่จับต้องได้อย่างจรวดและเครือข่ายดาวเทียมของ SpaceX กับโครงสร้างพื้นฐานที่มองไม่เห็นอย่างแพลตฟอร์มข้อมูลของ DataBricks หรือโมเดลปัญญาประดิษฐ์ของ OpenAI ก็น่าคิดนะครับว่าสินทรัพย์ประเภทไหนกันแน่ ที่จะกลายเป็นป้อมปราการทางธุรกิจที่แข็งแกร่งและยั่งยืนกว่ากันในระยะยาว